เขามีอะไรอยากฝากคริส
ไปดูดีกว่าว่าน้องสิงโตฝากอะไรมาถึง
ไปค่ะ
น้องคริสครับ
ครับ
สวัสดีครับ ก็สิงโตนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในกองถ่ายอยู่ ก็เลยอาจจะส่งข้อความอะไรมากไม่ได้ ก็ขออัดคลิปสั้นๆก็แล้วกัน ก็อันดับแรกเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องคริสของผมนั่นก็คือเพลงประตูอากาศและวันดีๆนะครับ ได้ฟังเรียบร้อยแล้ว บอกตามตรงว่าได้โหลดแล้วด้วยซ้ำตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเพลงหนึ่งเลยเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังเชียร์อยู่ให้อ่ายอดวิวในใน YouTube เนี่ยทะลุ สาม ล้านวิวไปเร็วๆนะครับผม แล้วก็ขอให้เพลงของน้องดังๆ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดเยอะๆนะครับผม ช่วยกัน support น้องด้วยนะครับ
เป็นไง
โอ้แฟนคลับฟินไหมฟินไหม
เป็นยังไงคะ อ่ะคริสอยากบอกอะไรสิงโต
ฟิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ คือตอนก่อนหน้านี้คิดงอนพี่เขาครับ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมล่ะ
คือ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพวกแกไปงอนกับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ย
อินมันอิน
เหรอ
เขาตีกันเธอไปงอนกับเขากันด้วย
มันอินมันอิน
เดี๋ยวเดี๋ยวงอน
เหรอ
มันอิน
ทำไมงอนสิงโตทำไม
คือตอนที่เพลงออกมาครับ พี่สิงโตเขาทำงานยุ่งมากอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่นักแสดงทุกคนอ่ะ พี่ๆรุ่นพี่รุ่นน้องเขาทักมาแสดงความยินดีหมดแล้ว เหลือแต่เขาที่ยังไม่ไม่ไม่มีแม้แต่ตัวอักษรใดๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็นี่มาเป็นคลิปเลยนะฮะ
อ่า
เลิศมากนะฮะ ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอ้โหแสดงว่านี่กำลังโกรธกันอยู่ด้วย
ดีกันแล้วครับ ดีกันแล้ว
ดีแล้วนะ
แต่อันเนี้ยเซอร์ไพรส์ครับ อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์
ไม่แต่ความพีคคือ
ครับ
ตอนที่ผมเนี่ยจะร้องเพลงนี้คือผมอะร้องเพลงนี้ได้คุณจำได้ปะ
รู้คุณโหลดเก็บใส่โทรศัพท์ไว้บอกผมคนแรกเลย ไอตอนแรกเราก็น้อยใจ ทุกคน direct มาแสดงความยินดีซิงเกิลแรก ไอ้นี่เงียบจ่อยอยู่คนเดียว
ผมทำงานอยู่ผมทำงานอยู่
หายไปเลย กูก็เอ้ยมันไหนมาวะ พอแบบไม่ไหวละพี่ ฟังเพลงผมยังเนี่ย ฟึ้งโหลดดาวน์โหลด
บางทีไม่เห็นไม่เห็นต้องพูดอะไรมากมายเลยเออเห็นปะ
ครับ ผมเลยทำได้แค่ one two three four five I love you ครับ
ไม่มันพีคตรงที่ว่าเวอร์ชั่นเก่าคุณอะ
อ่า
เฮ้ยผมเป็นคนชอบร้องเพลงช้าๆเนิบ่ๆมันเป็นทางผมอยู่แล้ว
ใช ใช่ ใช่ คือคุณน่ะชอบ original version
ใช่พอคุณบอกว่าพี่แต่ผมทำของขวัญมาให้พี่นะ
อืม
rearrange มาให้แล้ว
เออ ยิ้มยังไง ยิ้มยังไงตอนเห็น ปากล่างขยับด้วย นึกในใจไม่ปรึกษากูเลย
แล้วพอผมได้ฟังแล้วแหละคิด
ตะครุบไหมตอนร้องตะครุบ
แบบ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 นอกจากจะร้องไม่ทันนะตอนแรกนอกจากจะร้องไม่ทันแล้ว
ครับ
พอพี่ choreograph บอกว่ามีเต้นด้วยนะสิง
อืม
พี่แค่ร้องผมยังจะร้องไม่ทันเลย
อืม ออกมาดีไหมฮะ จบนะ